อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะวันนี้วิทยาศาสตร์นะคะยังอยู่ในเรื่องของลมบกลมทะเลและก็ลมมรสุมนะคะต่อจากคาบที่แล้วนะคะคาบที่แล้วเราเรียนถึงเรื่อง ลมบกใช่ไหมคะการเกิดลมบก วันนี้มาต่อในเรื่องของ การเกิดลมทะเลนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะลูกไปในหน้าที่191นะคะ มาดูลมทะเลนะคะ เห็นชัดไหมเนี่ย ถ้าไม่ชัดนักเรียนดูในหนังสือเรียนนะคะ ถ้าไม่ชัดดูในหนังสือเรียนนะคะ มาดูค่ะลมทะเลนะภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะลูกลมทะเลอ่านว่าอะไรคะภาษาอังกฤษง่ายๆคำนี้เราอ่านได้อยู่แล้วอ่านว่า อะไรคะ Sea อะไรลูก
Sea breeze.
Sea breeze นะคะ ก็คือว่าลมทะเลนี่ก็คือเป็นลมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันนะคะลูกจะแตกต่างจากลมบกลมบกจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนนะคะลมทะเลจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันเป็นลมที่พัดจากทะเลเข้าหาฝั่งนะคะ จะพัดจากทะเลนะลูกเข้าหาฝั่งแสดงว่าถ้าคนออกไปหาปลาเนี่ยก็คือว่าจะต้องออกจาก ทะเลไปเวลากลางคืนใช่ไหมคะต้องอาศัยลมบกในการพัดเรือให้ออกจากฝั่งไปนะคะแล้วก็ต้องอาศัยลมทะเลเพื่อพัด เรือให้ เข้าหาฝั่งใช่ไหมคะหรือขึ้นฝั่งนั่นเองนะคะก็คือว่าจะต้องอาศัยลมทะเลนะคะ เนื่องจากในช่วงเวลากลางวันนี้นะคะพื้นดินสาเหตุที่เกิดลมทะเลและลมทะเลไปเกิดในเวลากลางวันนี้ก็คือว่า เนื่องจากพื้นดินหรือพื้นทรายนี้นะคะจะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ดีกว่าพื้นน้ำนั่นเองนะคะในตอนกลางวันนะคะจึงทำให้อากาศที่อยู่บริเวณเหนือพื้นดินนะคะอากาศที่อยู่บริเวณเหนือพื้นดินนะลูกนะ หรือพื้นทรายมันจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่านะคะแล้วก็ มันจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าบริเวณที่ เป็นยังไงคะบริเวณที่เหนือพื้นน้ำนั่นเองนะ มวลของอากาศมันก็จะขยายตัวแล้วก็ลอยตัวสูงขึ้นนะคะจะทำให้อากาศบริเวณเหนือพื้นน้ำเนี่ยมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า นะคะพอมันมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่านะคะอากาศเหนือพื้นน้ำมันมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่านะคะมันก็จะเคลื่อนที่นะคะเข้ามาแทนที่ จะเคลื่อนที่ ขึ้นบนฝั่งนั่นเองนะคะจะแทนที่ที่ว่ามี บนผืนดินเมื่อกี้มันจะมีอุณหภูมิที่สูงใช่ไหมคะ อุณหภูมิบนพื้นน้ำนี่แหละมันจะพัดมาแทนที่นะคะทำให้เกิดลมพัดจากทะเล เข้าสู่ฝั่งนะคะชาวประมงก็จะใช้ประโยชน์นะคะลูกจากลมทะเลในการนำเรือกลับเข้าหาฝั่งนั่นเองนะคะถ้าครูดาถามว่าลมบกเกิดเวลาไหนนักเรียนตอบได้ไหมคะลมบกเกิดเวลาไหนคะลูกกลางวันหรือกลางคืนจะมีแค่2เวลานะคะลูกการเกิดลมเนี่ยการเกิดลมบกลมทะเลจะมีอยู่แค่2เวลาก็คือเป็นเวลากลางวันกับเวลากลางคืน เวลากลางคืนเกิดลมอะไรคะ เวลากลางคืนเกิดลมอะไรคะ เกิดลมอะไรลูก พิชยธิดาคะเวลากลางคืนเกิดลมอะไรคะ ลมบกหรือลมทะเลลูกเวลากลางคืน
ลมทะเล
กลางคืนค่ะเกิดกลางคืนก่อนคุณดาถามเกิดกลางคืนเราเรียนแล้วคาบที่แล้ว ก็คือล
ลมบก
มบกเกิดเวลากลางคืนเดี๋ยวจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อบางทียังไม่เข้าใจเนาะลมทะเลเกิดกลางวันนะคะลมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะจำนะบางทีคุณดาก็ยังจำสับสนอยู่นะคะ ลมบกจะเกิดกลางคืนลมทะเลจะเกิดกลางวันนะคะลูกนะ ในการเกิดลมเนี่ยทั้งสองลมนี่มันก็จะเกิดแตกต่างกันที่อุณหภูมิของพื้นดินกับพื้นน้ำนั่นเองนะคะถ้าเกิดลมทะเลเนี่ยนะคะมันจะเกิดตอนกลางวันสังเกตได้เลยว่าเวลาตอนกลางวันเนี่ยถ้าเราไปทะเลนะคะลูกมันจะทำให้เราอยู่บนบกนี้เป็นยังไงคะ สดชื่นใช่ไหมคะเพราะว่าจะมีลมพัดตลอดเลยใช่ไหมคะลูกเราก็จะได้รับลมที่เย็นสบายนะคะพอเราไปอยู่ ตอนกลางวันที่ทะเลนะคะลูกเพราะว่ามันเป็นลมที่พัดจากทะเลขึ้นสู่ฝั่งนั่นเองนะคะอากาศที่มันอยู่เหนือพื้นดินเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่สูงนะคะเมื่อไหร่ที่มันมีอุณหภูมิที่สูงกว่าเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ มวลอากาศเนี่ยขยายตัวแล้วก็ลอยสูงขึ้นนะคะแล้วก็อากาศบริเวณผืนน้ำทะเลเนี่ยซึ่งมันมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่านั่นเองนะคะมันจะพัดมานะมันจะเข้ามาแทนที่จึงทำให้เกิดลมทะเล เข้าสู่ฝั่งนั่นเองนะคะ ประโยชน์ก็คือว่าชาวประมงก็จะใช้ประโยชน์จากลมทะเลในการนำเรือที่ออกไปหาปลาในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ขึ้นสู่ฝั่งในตอนเวลากลางวันนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ย จะออกไปหาปลาแต่ช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็คือว่าจะขึ้น มาบนบกแล้วนะคะอาศัยลมทะเลนี่นะคะภาพนี้ในหนังสือนักเรียนก็มีนะคะ นักเรียนดูนะคะเนี่ยจะมีเด็กๆนะคะ นั่งเล่นอยู่ริมทรายริมชายหาดเนี่ยก็คือบนผืนทรายนะคะริมชายหาดเนี่ยอากาศตรงนี้แหละค่ะนักเรียนนะ อุณหภูมิบนผืนทรายเนี่ยเวลามันโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์นะคะส่องมายังบนผืนทรายตรงนี้นะคะก็จะทำให้บริเวณบนผืนทรายเป็นยังไงคะตอนกลางวันถ้าเราเดินไม่ใส่รองเท้าเป็นยังไงคะร้อนไหมลูกบนผืนทรายร้อนไหมคะถ้าเราไปทะเลเนี่ย ร้อนมากนะคะมันจะทำให้เราร้อนเท้าใช่ไหมอาจจะสังเกตได้เลยว่าอากาศบนผืนทรายหรือว่าบนผืนดินเนี่ยมันร้อนนะคะมันได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เต็มๆหรือมันร้อนนะคะ พอมันร้อนเนี่ยอากาศมันก็จะลอยตัวขึ้นนะคะมวลอากาศมันจะขยายแล้วก็จะลอยตัวขึ้นไปนะคะ แล้วอากาศที่อยู่บนผืนน้ำตรงนี้นะคะนี่เป็นผืนน้ำทะเลนะคะเป็นผืนน้ำทะเลเนี่ยอากาศมันก็จะเย็นใช่ไหมคะหรือว่ามันจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมาเหมือนกันนะคะบนผืนน้ำแต่ว่ามันจะได้รับอุณหภูมิที่ต่ำกว่าบนผืนดินนั่นเองนะคะมันจึง พัดมาแทนที่นะอากาศเย็นเมื่อกี้นะหรือว่าอุณหภูมิต่ำตรงนี้มันก็จะ พัดเข้ามาแทนที่อากาศร้อนตรงนี้จึงทำให้เกิดลมนะคะพอทำให้เกิดลมลมมันก็จะไปในทิศทางนี้นะคะ ที่ลูกศรชี้อยู่นะคะก็จะทำให้เกิดลมก็สามารถที่จะ ได้รับลมได้นะคะคนที่อยู่บริเวณชายหาดตรงนี้นะคะเช่นเด็กผู้ชายคนนี้กำลัง เล่นว่าวอยู่นะว่าวมันก็จะขึ้นใช่ไหมคะในช่วงเวลากลางวันมันก็จะขึ้นสูงเพราะมันจะมีลม จากทะเลนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเรือเป็นยังไงคะเรือมันก็จะขึ้นสู่ฝั่งนะมันจะขึ้นสู่ฝั่งเพราะว่าลมมันจะพัดมานะคะจะพัดเรือขึ้นสู่ฝั่งนะอันนี้คือลม ทะเลนะคะลูกซึ่งจะแตกต่างจากลมบกนะคะถ้าเป็นลมบกล่ะเรียนดูนะคะถ้าเป็นลมบกนะเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ถ้าเป็นลมบกเนี่ยพอเวลากลางคืนแล้วเป็นยังไงคะก็จะไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์แล้วใช่ไหมคะ พอเวลากลางคืนเนี่ย บนผืนดินเมื่อกี้เป็นยังไงคะอากาศมันก็จะเย็นลงใช่ไหมคะมันจะเย็นลงได้เร็วกว่าอุณหภูมิของพื้นน้ำอีกพอเวลากลางคืนนะคะลูกอาจจะทำให้อากาศ บนผืนน้ำเนี่ยจะมีอากาศที่ร้อนกว่าหรือว่ามีอุณหภูมิที่สูงกว่านะคะ พอผืนน้ำมันมีอุณหภูมิที่สูงกว่าเนี่ย ก็จะทำให้อากาศเย็นจากผืนดินเนี่ยนะคะจะพัดนะคะ พัดเข้าสู่ทะเลนะคะ อากาศเย็นตรงนี้นะจะพัด เข้า มาแทนที่บนผืนน้ำก็คือจะเป็นลมบกนะคะก็คือว่าอากาศจากบกเนี่ยนะคะจะพัดไปแทนที่ ก็จะทำให้เรือเป็นยังไงคะสามารถที่จะออกไปหาปลาได้นะคะลูกเนี่ยจะอาศัยลมบกในการ นักเรียนดูลูกศรที่ชี้นะคะลูกศรก็จะชี้ไปทางทะเลนะคะลมบกนะเพราะว่ามันจะเป็นลมที่พัดออกสู่ทะเลนะคะไม่ใช่พัดเข้าหาฝั่งเดี๋ยวสลับสับสนนะคะ เดี๋ยวมาดู สรุป นี่ลมบกให้จำง่ายๆนะคะจำง่ายๆลมบกก็คือจากฝั่ง ออกไปทะเลลูกศรก็จะชี้ไปทางทะเลนะคะเป็นลมที่พัดจากฝั่งนะคะ ออกไปทะเลนะคะกลางคืนนะ
ครับ
ว่าไงคะ ลมบกนะให้นักเรียนจำลมบกกับลมทะเลสองลมแล้วก็ลมบกจะเกิดในเวลากลางคืนนะคะเกิดในเวลากลางคืนคือลมบกลมบกก็คือจะพัดจาก ฝั่งออกไปสู่ทะเลนะคะ แล้วก็ ลมบกก็คือจะมีความกดอากาศสูงหรืออุณหภูมิต่ำนั่นเองนะถ้าเราคะ
ครูครับ
ว่าไงลูก
ถ้าลมทะเล ถ้าลมทะเล ไปที่ฝั่งก็เป็นลมทะเลใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าลมทะเลพัดเข้าหาฝั่งเราจะเรียกว่าลมทะเลแต่ถ้าลมที่พัดจากฝั่งไปสู่ทะเลจะเรียกว่าลมบกนะคะ พอจะแยกได้ไหมพอจะแยกได้ไหมถ้าเป็นลมบกก็คือลมที่พัดจากฝั่งออกสู่ทะเลถ้าเป็นลมทะเลก็คือลมที่พัดจากทะเลขึ้นสู่บก
ครับ ครับผม
สังเกตง่ายๆตอนเวลากลางวันเราไปอยู่ทะเลเรารู้สึกเย็นเพราะว่ามีลมพัดนั่นแหละ คือลมทะเลนะคะพอเวลากลางคืนเนี่ยถ้าลองถ้าเวลากลางคืนนักเรียนก็ลองไปเดินริมทะเลนะคะจะรู้สึกอากาศเนี่ยแตกต่างกันนะคะจะรู้สึกแตกต่างกันจากตอนกลางวันเนาะเพราะว่ามันจะเป็นลมบกที่พัดสู่ทะเลนะคะ
ครับ
นี่เขาเรียกว่าความกดอากาศสูงความกดอากาศสูงก็คือหมายถึงอุณหภูมิที่ต่ำนะลูกนะส่วนความกดอากาศต่ำหมายถึงอุณหภูมิสูงนะคะถ้าลมบกก็คือว่าจะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำ จากพื้นดินนะคะหรือว่าจากฝั่ง นะคะพัด แทนที่อุณหภูมิสูงที่อยู่บนผืน น้ำนะคะ นี่คือลมบกนะคะ และจำง่ายๆว่าถ้าลมบกเนี่ยเป็นยังไงคะ จะเป็น ประโยชน์จากชาวประมงใช่ไหมคะจะออกหาปลา ถ้าถามว่าชาวประมงออกหาปลาตอนไหน ก็จะออกหาปลาในช่วงเวลากลางคืน สาเหตุที่ออกหาปลาจากช่วงเวลากลางคืนก็เพราะว่าจะอาศัยลมบกในการพัดเรือออกจากฝั่ง ออก จากฝั่งไปสู่ทะเลใช่ไหมคะจึงออกหาปลาได้นะคะต้องอาศัยลมบกนะเพราะว่าสมัยก่อนบางทีมันไม่มี เรือเป็นยังไงคะไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมคะ ก็ต้องอาศัยลม
มีมอเตอร์
ในการพัดใช่ไหม ก็ต้อง
ใช้เป็นเรือ
ใช้เลยนะคะลูก
ใช้ใบเรือ
ใบ เรือใบเรือ นะคะ ในการพัดออกไปหาปลาเนาะเพื่อให้ได้อาหารเอาไว้รับประทานเอาไว้ค้าขายใช่ไหมคะ แต่พอเป็นลมทะเลก็จะกลับมาแล้วนะคะ จากเป็นยังไงคะก็จะพัดจากทะเลนักเรียนดูลูกศรที่ชี้นะคะ ลูกศรเป็นยังไงคะชี้ไปหาฝั่งแสดงว่าลมทะเล พัดไปหาฝั่งนะคะก็คือเป็นลมทะเลนะ ลมทะเลก็คือจะเกิดในช่วงเวลากลางวันนะคะเกิดในช่วงเวลากลางวันนะ แล้วก็ ลมทะเลก็จะเป็นยังไงคะ ก็จะเกิดจากอุณหภูมิต่ำบนผืนน้ำพัดไปแทนที่อุณหภูมิสูงที่อยู่บนผืนดินนะคะหรือผืนทราย นะคะ นี่เป็นลมทะเลนะคะอากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้นนะคะอากาศเย็นจากทะเลก็จะไหลเข้ามาแทนที่อากาศร้อนบนผืนดินก็จะทำให้เกิดลมทะเลนะคะแล้วก็ประโยชน์จากลมทะเลก็คือว่าลมทะเลเนี่ยจะช่วยให้ชาวประมงนั้นกลับเข้าฝั่งได้นะคะจะเอาเรือที่ออกไปหาปลาเนี่ยนะคะกลับเข้าฝั่งได้นะคะลมทะเล พอจะสรุปได้ไหมคะลมทะเล ลมบกลมทะเล
ครูครับ
ขา
ถ้าเราหลงทาง ลมใช่ไหมคือตัวช่วยใช่ไหมครับ
ถ้าเราหลงทางในทะเลอะลูก
ครับ
แล้วจะกลับขึ้นสู่ฝั่งหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับจะกลับขึ้นสู่ฝั่งนะครับ
ก็ต้องอาศัยลมค่ะลูก
ไปตามลมใช่ไหมครับ
ไปตามลมค่ะ เพราะว่าถ้าในกรณีที่เรือของเราไม่มีอะไรเขาเรียก เรือของเราไม่มีเครื่องยนต์นะแต่ถ้าเรือของเรามีเครื่องยนต์เนี่ยก็จะอาศัยอะไรคะลูกในการเดินเรือ จะต้องมีอะไรใครรู้บ้าง มีเข็มอะไรคะ
อาศัย
มีเข็มทิศใช่ไหม
ทิศใช่ครับ
แต่ มีเข็มทิศก็คือว่าเราบังคับเรือไปได้ใช่ไหมลูกเรารู้ว่าเราอยู่ทิศไหนเราจะไปทิศไหนใช่ไหมคะณตอนนี้เราอยู่ทิศไหน สมมติว่าเราจะไปทิศเหนือแล้วณตอนนี้เราอยู่ทิศใต้ใช่ไหมคะเราก็ต้องเดินทางตามเข็มทิศใช่ไหมคะเพราะว่าบนท้องทะเลมันก็กว้างใช่ไหมลูกเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันอยู่ทิศไหนทิศไหนใช่ไหมคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะสังเกตก็คือว่า สังเกตจากอะไรคะดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ที่ดวงอาทิตย์มันจะขึ้นทางไหนแล้วลูก มันจะขึ้นทางทิศไหนคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศไหนเอ่ย ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
ออก ทิศตะวันออกครับ
นะดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ไปตกทางทิศตะวันตกนะคะก็จะดูดวงอาทิตย์ก็ได้นะคะและถ้าไม่มีเข็มทิศนะลูกแต่ถ้ามีเข็มทิศเข็มทิศจะบอกให้เลยนะคะว่าเขาจะชี้ให้เลยว่าณตอนนี้เราอยู่ทิศไหนทิศไหนนะคะแต่ถ้าในกรณีที่มันไม่มีเข็มทิศนะคะ แล้วก็ไม่เรือเราเนี่ยที่เราใช้ในการเดินทางก็ไม่มีเครื่องยนต์เราอาศัยเฉพาะลมเนี่ยนะคะนักเรียนนะ มันก็ต้อง อาศัยลมในการ เขาเรียกว่าในการเดินทางใช่ไหมก็ต้องถ้าเป็นเวลากลางคืนก็ลมก็จะพัดทะเลจะพัดทะเลลมก็จะพัดเรือออกไปทะเลใช่ไหมคะแต่พอเวลากลางคืนเนี่ยเป็นยังไงคะก็จะพัด พูดผิดแล้วครูพอเวลากลางคืนลมก็จะพัดเรือออกทะเลพอเวลากลางวันเนี่ยนะคะ ลมทะเลก็จะพัดเรือขึ้นสู่ฝั่งแต่ นะคะอันนี้คือ วิธีชาวบ้านเขาใช้กันนะคะ ทีนี้ดูต่อ นิดนึงตรงนี้ ใครเคยขึ้นเรือบ้าง ไปเที่ยว
เคยแต่เรือมอเตอร์
เนาะไม่มีแล้วเรือแบบนี้แต่ปัจจุบันก็ยังมีนะคะเขาเรียกว่าพวกอาหาปลาเป็นเรือเล็กๆนะคะลูกแล้วก็ออกไปหาปลาไม่ได้ไกลมากนะคะ ถ้าเป็นเรือที่เป็นมีเครื่องยนต์แบบนี้เขาจะออกไปอยู่กลางทะเลเป็นเดือนนะคะลูกกว่าจะได้อาหารทะเลให้เรามารับประทานนะคะ แต่ถ้าเป็นเรือเล็กๆเนี่ยเขาก็จะ ออกไปกลางคืนแล้วก็พอกลางวันก็จะกลับมานะคะ ก็จะได้ปลาสดๆให้เรารับประทานนะคะลูกใครที่อยู่ติดทะเลจะได้กินอาหารทะเลที่แบบสดตลอดนะคะ เกรดวิทย์น่ารู้ตรงนี้นิดนึงนะคะลูก ศรลมนะคะ คำว่าศรลมนะคะเป็นอะไรเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดทิศทางของลมเราจะรู้ได้อย่างไรว่าทิศทางลมมาจากไหนนะคะก็จะมีศรลมนี่แหละคอยบอกนะคะทิศทางคอยชี้ว่าทิศทางของลมมาจากไหนนะคะเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหมศรลม นี่ถ้าเรียนที่โรงเรียนคุณดาให้ประดิษฐ์แล้วนะคะ
เคยเห็น
เคยเห็นใช่ไหมคะ บางบ้านเนี่ยนะคะก็จะมีศรลมติดตั้งอยู่นะคะเพื่อให้รู้ว่าลมนั้นพัดมาจากทิศทางไหนนะคะ สมมุติว่าเราจะตากผ้าที่บ้านเนี่ยเรา จะให้ตากผ้าของเราให้แห้งเร็วเนี่ยนะคะเราจะต้องรู้ทิศทางของลมที่พัดมานะคะเราจะได้ตากผ้าถูกที่นะคะพอเราไปตากบริเวณที่มีลมก็จะทำให้ผ้าของเรานั้นแห้งเร็วนะคะบางคนก็จะติดตั้งนะคะศรลมแบบนี้ที่บ้านนะ แต่บ้านเราไม่ค่อยนิยมกันนะคะเมื่อลมพัดมาเนี่ยก็จะปะทะตรงไหนลูกที่หาง นี่เป็นศรลมนะคะนี่คือลูกศรนะคะนี่คือลูกศรหัวของลูกศรมันก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะคะนี่คือหัวลูกศรนะคะแล้วก็นี่คือหางของ ศรลมนะคะ พอลมพัดมานะลูกนะลมพัดมานะคะลมพัดมาเนี่ยมันก็จะไปถูกอะไรก่อนคะจะไปถูกหางหรือว่าจะไปถูกส่วนหัวคะลูก
ถูกหางครับ
พอลมพัดมาเนี่ยหางมันก็จะโดนลมใช่ไหมคะลมมันก็ หางของลูกศรก็จะไปถูกลมและก็จะทำให้หัวมันจะพัด แล้วก็หัวลูกศรมันจะกลับกันนะลูกมันจะกลับกันไปอยู่ ที่หางลูกศรอีกครั้งหนึ่งเพื่อบ่งบอกว่า ลมมาจากไหนนะคะ เนี่ยเมื่อลมมาปะทะที่หางลูกศรจะทำให้หัวลูกศรนั้นชี้ไปในทิศทางที่ลมพัดมา หัวลูกศรจะชี้ไปตรงทิศของลมพัดมาเสมอนะคะลูกถ้าสมมุติว่า บ้านเราเนี่ยลมพัดมาทางทิศเหนือ นะคะทางทิศเหนือ หางของลูกศรก็จะอยู่ทางทิศไหนคะลูก ทางทิศเหนือหรือทิศใต้คะ ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมตอบได้ไหมงงไหม
เหนือ งง
สมมติว่าเราตั้งหัวเราตั้งศรลมที่บ้านใช่ไหมคะ พอตั้งศรลมที่บ้านในกรณีที่ยังไม่ได้มีลมยังไม่ได้มีลมเลยวันนี้ไม่มีลมพัดอยู่วันแล้วก็มีอยู่ๆก็มีลมพัดมานะคะลมเนี่ยมันพัดมาจากทิศเหนือ ลมมันพัดมาจากทิศเหนือนะคะ พอมันพัดมาจากทิศเหนือเนี่ยศรลมมันก็จะหันไปทางที่ลมมาใช่ไหมคะ พอมันพัดโดนหางของศรลมเนี่ยนะคะซึ่งหางมันจะชี้ไปทางมันจะอยู่ทางทิศเหนือแล้วก็ พอลมมาใช่ไหมคะมันจะโดนหางของศรลมศรลมมันก็จะเขาเรียกว่าหมุนใช่ไหม หัวลูกศรก็จะชี้กลับไปที่ทางที่ทิศทางที่ลมมาทางทิศเหนือ หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางทิศ เหนือ นะคะนักเรียนเข้าใจไหมมันไม่มีการทดลองให้ดู ถ้าเปิด YouTube ก็ดูไม่ได้ มันยากหน่อยนะเรื่องศรลมเนี่ย จะอธิบายให้เข้าใจ เดี๋ยวอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งนะ ตั้งใจฟังนะคะสมมุติเนี่ยเป็นศรลมนะคะศรลมที่บ้านเราเนี่ยนะคะแล้วก็มีลมพัดมา ลมนี้พัดมาทางทิศเหนือนะคะศรลมก็จะรับลมทางทิศเหนือนะคะลูกแล้ว หัวของศรลมหรือเนี่ยลูกศรเนี่ย หัวของมันจะชี้ทางทิศไหนลูกถ้าหางของมันอยู่ทางทิศเหนือหัวของมันก็ต้องชี้ไปทางทิศ อะไรคะ เหนือ
โอ้
งงไหมเหนือใต้โอ้ ไม่ติดอะเขียน เหนือ ใต้ ออก ตก นะคะถ้าสมมุติว่าเนี่ยคือ นี่คือลูกศรนี่คือศรลม อันนี้เป็นหางของมัน นะคะ พอลมมาทางทิศเหนือนะคะ หางมันก็จะรับลมก่อนแล้วหางมันก็จะ เขาเรียกว่าจะพัดไหมจะหมุน นะคะก็พอหางมันได้รับลมนะคะมันก็จะหัน ค่อยๆหันลูกศรเนี่ย ซึ่งหัวมันอยู่ทางทิศใต้ใช่ไหมคะ
1วันนี้ที่ข้ามา 3
ไปไม่จะสอนแล้วก็นี่หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางทิศใต้นะคะพอมันได้รับลมนะ หัวลูกศรมันก็จะกลับนะคะจะไปชี้ทางนี้ต่อ ไปชี้ทางที่ลมมานะหัวลูกศรมันจะชี้ทางที่ลมมาเสมอตรงนี้ก็จะเป็นหาง หางมันก็จะไปอยู่ทางทิศใต้แทนแล้วก็หัวก็จะชี้ไปทางทิศเหนือเพื่อบ่งบอกว่าลมนั้นพัดมาจากทิศเหนือนะคะ หัวลูกศรเนี่ยมันจะ หันหรือว่ามันจะหมุนตัวเองเนี่ยไปทางทิศที่ มีลมพัดมาเสมอนะคะเพราะว่าศรลมเป็นเครื่องมือที่ใช้ วัดทิศทางของลมนั่นเองว่าทิศทางของลมนั้นมาจากทางไหนนะคะ ต่อมา anemometer นะคะเป็นเครื่องมือวัดความเร็วลมนะคะก็จำนวนรอบที่หมุนแสดงถึงความเร็วของลมแล้วก็สามารถอ่านค่าความเร็วของลมได้จากตัวเลขที่แสดงบนหน้าปัดของเครื่องมือ นะคะ อันนี้เป็นเนี่ยตรงนี้ anemometer อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นเครื่องมือนะอันนี้เป็นศรลมอันนี้เป็น anemometer นะคะที่ใช้บอกหรือว่า ใช้วัดความเร็วของลมนะคะก็จะมีตัวเลขขึ้นที่หน้าปัดนะคะครูก็ไม่ได้ ไม่ได้เอาภาพใหญ่มาให้นักเรียนดู นักเรียนแค่รู้ว่าเครื่องที่ใช้วัดความเร็วของลมเราจะเรียกว่า anemometer นะคะ anemometer ก็คือเป็นเครื่องมือในการวัดความเร็วของลม ส่วนศรลมจะเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกทิศทางของลมว่าลมพัดมาจากทางไหนนะคะก็จะสังเกตดูจากหัวของลูกศรเนี่ยหรือว่าหัวของศรลมมันจะชี้ไปทางที่ ทิศของลมมาหรือว่าชี้ไปทางที่ลมพัดมานั่นเองนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะไปในหน้าที่195นะคะ ตรงนี้ จากภาพนี้ให้เติมข้อความลงในแผนภาพที่กำหนดพร้อมตอบคำถามนะคะ ดูภาพนี้แต่เดี๋ยวคุณดาจะติวโอเน็ตอีกเนาะ3ข้อ ดูภาพนี้ก่อน เดี๋ยวที่เหลือค่อยมาทำต่อในวันพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ นักเรียนดูนะคะ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพ ของการเกิดลมอะไรเอ่ยลมบกหรือลมทะเลคะ
ลมทะเลครับ
ลมทะเลอาเก้นดูยังไงลูกว่าเป็นลมทะเล ไหนลองอธิบายหน่อยค่ะให้เพื่อนได้ดูด้วย ที่อาเก้นบอกว่ามันเป็นลมทะเล ดูภาพนี้แล้วรู้ว่าเป็นลมทะเลสังเกตจากตรงไหนบ้างเอ่ยมีจุดให้สังเกตอยู่หลายจุดเลยนะคะ มีจุดตรงไหนบ้างที่เราสังเกตได้ หลายๆคนช่วยกันตอบค่ะสังเกตตรงไหนลูกเราไปดูที่อุณหภูมิก่อนละกันดูที่อุณหภูมิเป็นยังไงคะอุณหภูมิตรงนี้บนผืนน้ำเป็นยังไงคะเขาชี้ลงมา แบบนี้แสดงว่าอุณหภูมิต่ำใช่ไหมคะแล้วก็
อุณหภูมิต่ำ
พออากาศเหนือพื้นดินเป็นยังไงคะลูกศรชี้ขึ้นบนแล้วก็เป็นสีแดงแสดงว่าหมายถึงอุณหภูมิที่สูงใช่ไหมคะหรือ อากาศร้อนนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะชี้ขึ้นบนแสดงว่า อุณหภูมินั้นลอยตัวสูงขึ้นใช่ไหมคะก็ เราก็พอจะรู้ว่า เป็นยังไงทีนี้จะให้นักเรียนเขียนลงนะคะแล้วก็สังเกตที่เรืออีกครั้งหนึ่งเรือเป็นยังไงคะกลับสู่ฝั่งหรือว่าออกจากฝั่งคะ
กลับสู่ฝั่งครับ
กลับสู่ฝั่งถ้าเรือกลับสู่ฝั่งแสดงว่าจะต้องเป็นลมอะไรคะ
ลมทะเลครับ
ลมทะเลค่ะทีนี้ให้นักเรียนดูให้นักเรียนเขียนตรงนี้นะคะ
ทะเลครับ
ที่ลูกศรสีแดงที่ลอยตัวสูงขึ้นแบบนี้จะต้องใส่คำว่าอะไรลงไปคะลูก
อุณหภูมิสูง
อุณหภูมิสูงหรืออะไรคะ
อากาศร้อนครับ
หรืออากาศร้อนเป็นยังไงคะ อากาศร้อนเป็นยังไงลูกนี่ในภาพนี้มีนะคะลูกนักเรียนดูในหนังสือหน้าที่191จะมีอยู่แล้วนะคะ เราจะเขียนลงไปเลยว่าอากาศร้อนลอยตัวขึ้นนักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะครูไม่ให้ดูเฉลยไม่ได้ถ่ายเฉลยมานะคะ เขียนเองนะคะอากาศร้อนลอยตัวขึ้นนะคะ เขียนลงไปตรงนี้ อากาศร้อนลอยตัวขึ้นเขียนเองนะครูไม่เขียนให้แล้ว ก็จะมีลูกศรสีแดงที่มันลอยตัวขึ้นแบบนี้นักเรียนเขียนว่าอากาศร้อนลอยตัวขึ้นต่อมาอากาศ เหนือพื้นน้ำเป็นยังไงคะลูกศรชี้ลงมาอากาศเป็นยังไง อากาศร้อนหรืออากาศเย็น
อากาศเย็นจม
พออากาศเย็นเป็นยังไงคะอากาศเย็นก็จมตัวลง อากาศเย็นจะจมตัวลงนะคะถ้าอากาศร้อนจะลอยตัวขึ้น ถ้าอากาศเย็นจะจมตัวลงนี่ในหนังสือมีอยู่แล้วนะคะในหน้าที่191ตรงนี้นะคะนี่อากาศเย็นจมตัวลงนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเขียนนะ แล้วก็ ลูกศรที่ชี้ไปบนฝั่งแบบนี้ขึ้นลูกศรที่ชี้จากทะเลขึ้นฝั่งนะคะก็จะเป็นลูกศรนี้หมายถึงอากาศเย็นเหนือพื้นน้ำพัดเข้ามาแทนที่นะคะเพราะนักเรียนรู้แล้วว่ามันเป็นลมทะเลเราก็ไปดูในเรื่องที่เกี่ยวกับลมทะเลก็คือหน้าที่191นะคะแล้วก็เติมลงในช่องว่างตรงนี้ข้อความตรงนี้เติมให้ถูกแล้วก็ ให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ตอบคำถามด้วยว่าข้อที่1จากแผนภาพแสดงการเกิดลมชนิดใดถ้าเป็นลมทะเลนักเรียนก็เขียนว่าลมทะเลถ้าเป็นลมบกก็เขียนว่าลมบกนะคะแล้วก็ลมชนิดนี้มีประโยชน์หรือไม่อย่างไรไม่ว่าจะเป็นลมทะเลหรือลมบกตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรเขียนมานะคะถามก่อนว่ามีประโยชน์หรือไม่ถ้ามีนักเรียนก็เขียนว่ามีแล้วก็มียังไงล่ะ ก็อธิบายมาลมทะเลเนี่ยใช้ทำอะไรนะคะ ต่อมาลมชนิดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรถ้านักเรียนตอบว่าเป็นลมทะเลนักเรียนก็อธิบายมาลมทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะตรงนี้ฝากไว้ ให้เขียนนะคะ เดี๋ยวครูดาจะให้นักเรียนพักสัก15นาทีนะ10-20นาทีเดี๋ยวครูดาจะติวโอเน็ต3ข้อนะคะวันนี้ เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน นะคะ วันนี้จบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์